ผมปาล์ม Homeday วันนี้พาชมโครงการคอนโดมิเนียมใหม่พร้อมอยู่เฟอร์ครบส่วนกลางจัดเต็มติดโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทราในราคาล้านต้นๆจากเซ็นทรัลพัฒนากับที่นี่ครับโครงการ Escent Ville ฉะเชิงเทราครับ ตัวโครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ติดโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทราห้างดังในจังหวัดฉะเชิงเทราครับบนถนนสายหลักอย่างถนนบางปะกงฉะเชิงเทราหรือถนนสิริโสธรเดินทางได้อย่างสะดวกใกล้แหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารสถานศึกษาและโรงพยาบาลเรียกได้ว่าครบครันตามแนวคิด Color of Life ตอบโจทย์ทุกสีสันของชีวิตครับ Escent Ville ฉะเชิงเทราเป็นคอนโดมิเนียม low-rise สูง แปด ชั้น สอง อาคาร ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด สี่ ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตทั้งหมด สามร้อยสิบสอง ยูนิต ผังอาคารออกแบบมาให้โอบล้อมกับพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ เพื่อเข้าใช้งานได้อย่างสะดวก พร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย สอดคล้องไปกับธรรมชาติได้อย่างลงตัวครับ พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่ให้มาอย่างครบครันครับ ทั้งล็อบบี้ co-working space ห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ และพื้นที่สีเขียวที่เป็นพื้นที่สวนโดยรอบ มีพื้นที่พักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่น ให้คุณได้พักผ่อนได้อย่างแท้จริงครับ พร้อมอุ่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยถึง เจ็ด ระดับแบบ smart technology จัดเต็มครอบคลุมทั่วทั้งโครงการ และเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับห้องตัวอย่างที่พามาชมกันวันนี้ครับเป็นห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ครับที่มีพื้นที่ใช้สอยครบครันและลงตัว มั่นใจได้ในทุกตารางเมตรครับ เริ่มต้นกันที่พื้นที่ห้องครัวปิด ตกแต่งด้วยโทนสีขาว อบอุ่นสะอาดตา พร้อมชุดเคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่ และตู้เก็บของที่ built-in มาให้ครบครันครับ พร้อมให้คุณรังสรรค์เมนูโปรดได้อย่างสะดวกสบาย และปลอดภัยไปกับ Emergency Drain ภายในห้องครัว ที่ป้องกันกรณีฉุกเฉิน น้ำรั่วซึม โดยติดตั้งอยู่ใต้เคาน์เตอร์ครัวมาให้ด้วยครับ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำ สว่างและปลอดโปร่ง แบ่งแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้งมาให้ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์คุณภาพครับ มี low wall และ drop wall ไว้วางของได้หลายจุด ตอบโจทย์ทุกความต้องการเลยครับ พื้นที่ Dining และ Living Area เป็นพื้นที่กว้างขวาง โปร่งสบาย วางโซฟาและโต๊ะรับประทานอาหารได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับการพักผ่อนหลังเลิกงาน หรือใช้เวลากับครอบครัวก็ได้ครับ ไฮไลท์ของคอนโดที่นี่คือผนังชั้นวางทีวีที่สามารถ flip ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มอบความยืดหยุ่นในการจัดวางและรับชมคอนเทนต์ได้ทุกมุมเลยครับ ต่อเนื่องกันเป็นระเบียง พื้นที่ขนาดกำลังดี สามารถปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆก็ได้ครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อน ชมวิว เปิดรับอากาศบริสุทธิ์ ทำให้ภายในห้องดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และส่วนสุดท้ายคือห้องนอน ตกแต่งมาได้อย่างอบอุ่นเลยครับ มาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ พร้อมตู้เสื้อผ้าที่ built-in มาให้ เชื่อมต่อกับโต๊ะเครื่องแป้ง มาให้ครบเซตเลยครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับสำหรับหน้าต่างทุกห้องจะได้เป็นกระจกลามิเนต หนา สอง ชั้นครับ มีความแข็งแรงทนทาน หมดปัญหาเรื่องเสียงรบกวน เพราะเก็บเสียงได้ดีกว่ากระจกธรรมดาอีกด้วยครับ นอกจากนี้ทางโครงการยังมีห้อง type อื่นๆ ให้เลือกตั้งแต่ one bedroom ไปจนถึง two bedroom ครับ มีพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบสาม ตารางเมตร แค่พื้นที่เริ่มต้นก็พิสูจน์แล้วว่าขนาดไม่ใช่ข้อจำกัดเลยครับ แม้มีพื้นที่จำกัด แต่เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย และลงตัวนั่นเองครับ สนใจเป็นเจ้าของห้องสวยๆ ฟังก์ชันครบ พร้อมอยู่ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เติมเต็มสีสันของชีวิตเมือง โครงการคุณภาพจากเซ็นทรัลพัฒนา กับที่นี่ครับ โครงการ Escent Ville ฉะเชิงเทราได้เลยครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก ห้า หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด
Homeday, live your day, style your home.